สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมจิมมี่การกฤษณพันธ์ฮะ
สวัสดีครับผมทอมมี่สิทธิโชคครับผม
<laughs>
เฮ้ผมจิมมี่การครับผม
ครับผมผมทอมมี่สิทธิโชคครับ
ครับ วันนี้มาดู teaser กัน
อ่า
พี่ออฟพี่ออฟบอกว่าอย่าเพิ่งดู พวกเราก็เชื่อไงเชื่อซะเชื่อพี่ออฟเนาะก็ได้มาดูกันวันนี้
อืม ครับวันนี้เราจะมาทำ react นะครับ
ดู
react กันแบบว่าดูซีรีส์เป็น
อืม
teaser ครั้งแรกของที่พี่ออฟแบบปล่อยออกมา
ครับ
ได้ข่าวว่าแบบว่าแก้กันจนวินาทีสุดท้ายเลย
วินาทีสุดท้ายจริงๆครับผม
ใช่ ผมอาจจะดูแบบหลังทุกๆคนด้วยซ้ำแต่วันนี้เราเราจะมาดู
ใช่ฮะ
react กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เรามาดูกันเลยดีกว่า
ครับ
ครับ
ไป
มึงพวกเรา
ภาพสวยมาก
นิยาย
เซนหน้าโคตรสวยอะ
แล้วมึงอ่ะ
โอ้ย
ก็คือคู่หลักของนิยายเรื่องนี้
เอาจริงแบบเซนหน้าหวานมาก
ใช่หน้าหวาน
กูแม่งไม่เข้าใจเลยวะ
ตายหัวปลาหมึก
มึงไปถามน้องสาวมึงดิ
เออ
มันเป็นถึงนักเขียนนิยายวายตัวแม่ไม่ใช่เหรอ
น้องสาว
พี่ซุนทำอะไรอ่ะ
อืม
น้องเพิร์ทแสดงดีเนาะ
อืมจริงๆแบบว่าเก่งมาก
นิยายที่ซอนเขียนอ่ะ
คือส่งโคตรดีอะตอนที่พี่เล่นด้วย
ทำได้ไงอ่ะเอาคนที่ไม่ถูกกันมาเขียนให้รักกันเนี่ยนะ
มันก็แค่นิยายป่ะพี่ คือถ้าพี่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น
เนี่ยชอบจังหวะนี้เนาะ
ทำไม
สาบานเลยว่าถ้าอะไรวายวายพวกเนี้ยนะ
เฮ้ยตอนแรกอะดูดู
ขอให้นิยายวายที่ซอนเขียนเป็นเรื่องจริงเลยสาบาน
โอ้ยโอ้ยกระโดดด้วยโอ้ยถอยถอย
ตั้งแต่กูไปสาบานกับน้องสาวกูอะ
น้องๆค่ะคืองี้ค่ะ พอดีว่าตอนนี้มหา
เห็นพี่ป๊อปปี้เขินเงี้ย
หน่อย
ไม่ใช่แสดงนะ
อยากจะเชิญให้
เขินจริง
เขินจริงพูดจริง
เออเขินจริง
เรียนคณะกัน
ใช่ใช่ใช่ชัดเลย
โอ้โหเพิ่งเห็นหัวชัดๆอาจุมมาก
จุมมา
อะไรมึงมา
อิชิตันชิวๆนะครับผม อย่าลืมนะฮะ อร่อย
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่น
ไปก่อนนะเว้ยกลัวอะไรผมไม่ทราบครับ
กลัวอะไรผมไม่ทราบครับ
กูแค่รำคาญ
เก่งจังเลย
อะไรของมึงเนี่ย
โอ้โหปาก
นี่อะไรเนี่ย
เนี่ยตกใจเป็นนางเอกนิยายเกาหลี
ตกใจเป็นนางเอกนิยายซีรีส์เกาหลีไปได้
นิยายบ้านี่มันชีวิตจริงจะบ้าเหรอ
มึงจะลนอะไรขนาดนี้เนี่ย
จริง
ฮัลโหล
นี่พี่เจนิสมาแล้ว
เตอร์ วันนี้เราไปกับเตอร์ไม่ได้แล้วอะคือเรามีนัดกับ
นัดกับเรา
พอคิ้วปริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่เอ้ย
พี่ปิงเอ้ย
พี่หล่อนะ
เออว่ะ
เดี๋ยวกอกอได้ปะ
ทำไม
ขอดูรอบนะ
ทำไมใน
เชฟ
เฮ้ย ผมตรงนี้ดีนะ
อืมเออ
นี่
พี่ตัดใจพี่เหอะ
นี่ ดุดุ
ว่าพี่คบเพื่อนผมหรือเปล่าก็ถ้าพี่ไม่คบ พี่ก็คงคุยกับผู้หญิงหลายคน หรือไม่ พี่ก็เป็นเกย์
เกย์ เกย์เขาทำกันแบบนี้ปะ
โอ้
เมื่อกี้จูบปะวะ
เอาเถอะจูบเถอะอย่างเงี้ย
เออจูบอย่างนี้ก็จูบเถอะ
จูบเถอะ
แต่บ้านมึงกำลังลำบากอยู่นะเว้ย
ใครไม่จดพี่
จูจีกันอีกอะ
ไอจีใช่ปะ บอกให้พี่จดไง
นี่
อันนี้คือน้ำ
จูบไปเลย
อันนี้คือน้ำจิ้มไว้จริง
อ้าว
ชีวิตจริงนี่คือ
พี่ไฟ
อ๋ออ๋อนี่คือกักไว้
เออถี่กว่านี้
ชัวร์
ถามอะไรพี่หน่อยดิ ที่พี่จูบผมอะ เพราะพี่ชอบผู้ชายใช่ปะ
อาจจะเป็นเพราะความรักไม่มีคำต่อบ
นี เพลงโคตรดี
ตอนแรกไม่รู้ว่าเสียงพี่รุจ
จริงเหรอโอ้โหเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์จะตาย
อืม แต่เสียงเพราะเว้ยเพลงเพราะมากชอบเพลงเนี้ย
เออ เฮ้ยไอ้บูพี่ดิว เล่นกีตาร์เป็นเปล่า
เล่นเป็นแต่ล่มบ่อย
<laughs> นี่โลก
โห รอก่อนขอดูตัวเองหน่อย
อ๋อ
จำฉากนี้ได้ปะ
ไหน
หืมฉากนี้อุ้ยพอไม่ทัน
อ๋อ เอ่อฉากที่ให้ขี่หลังนะฮะถ่ายเสร็จไปหาหมอหลังครับผมปวดหลัง
ขี่หลัง ฉากนั้นแบบถ่ายโคตรนานกว่าจะได้โห
ใช่ถ่ายนานมาก เดินกันเรียกได้ว่า ผมจากอาจุมาอย่างเงี้ยเหลือเป็นทรงกะลาครอบอะ อย่างเงี้ยเลย ไปไปต่อ
โอ้ ไป
อยากดู
ไปเลย นี่ดูฉาก
เฮ้ยโอ้โห
นี่
ก๊อปปี้ติดที่โชค
จิมมี่แกน เซนยิ้มแบบโคตรหวาน
เออ พี่ซีนี่ก็ เอ้ยอะไรวะ
อย่าลืมดูด้วยนะครับอันนี้ ยังไม่จบยังไม่จบ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ว่ะ
อันนี้อันนี้พี่ดูเว้ย
อะไร
เบื้องหลังแบบโคตรฮา เนี่ยตอนนี้ยืนดูอยู่
เนี่ยเนี่ยจังหวะนะเออ
อันนี้คือ อันนี้คือแบบจริงๆแบบว่าไม่ได้เซตไม่ได้อะไรเว้ยมันคือแบบว่า
ใช่
react จริงแล้วแบบว่าล่วงจริงเขาก็ repeat มันเออ
เออก็นี่ไงพี่ก้อยไง
เออแต่เก่ง
ครับผม
ฮามากฉากนั้น
เออจากนั้นยืนดูกันอยู่ครับ
อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับผมก็
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อไปเชียงใหม่กันโอเคอันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เราเราเราไม่ยุ่งกับคู่เขาดีกว่าเนาะเออ
อะไร ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ก็จริงๆนะครับผมสำหรับแบบ หลายๆคนก็ถามเข้ามานะว่าแบบว่า ทำไมแบบรีบเปิดตัวเร็วจัง
เออ ใช่แล้วทำไม
เออ
teaser มันนานจังว่าอยากจะปูปูในเรื่องมาครับผมให้มันแบบว่าให้มันรู้รู้เออรู้เรื่องมากขึ้น
เออ ให้คนเข้าใจมากขึ้นว่าแบบเนื้อหาเนื้อเรื่องจริงๆมันเป็นยังไงครับแต่ว่าจริงๆอ่ะ
ใช่ อืม
ได้ยินมานะว่า จะมีที trailer จริงๆเออจะมีถึงสามตัวเลยนะก็คือจะมีแยกเป็นคู่พี่ซีเซนแล้วก็
trailer trailer เออ ครับผม อืม ไป
พี่
พี่
จิมมี่แล้วก็ทอมมี่
ก็จะเป็นสามคู่จิมมี่ทอมมี่จิมมี่ทอมมี่จิมมี่ทอมมี่ครับผมปลายปีนี้อย่าลืมไปดูกันครับผม
อ๋อ โอเค
อ่า วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม
ครับผม อย่าลืมติดตาม WHY R U The Series เพราะรักใช่เปล่านะครับผม
ครับผม
ถึงแม้จะฉายต้นปีหน้านะครับ แต่ว่าเราก็จะมีคอนเทนต์สนุกๆ มาให้ติดตามกันเยอะๆเลยนะ
ใช่ฮะ
อย่าลืมกด
เดี๋ยว
Subscribe กันเยอะๆด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยให้เราพูดบ้างดีอ่ะโอเคเดี๋ยวก็จะมีเป็น
อ่าพูดพูดพูด
Why R U The Going บ้างนะฮะผมก็จะเป็นคู่เราจิมมี่ทอมมี่นะฮะพลาดไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม ใช่ครับ ครับ รอติดตามด้วยนะว่าเราจะไปที่ไหนกัน
ครับผมแล้วก็อิชิตันชิวๆตอนนี้ทุกคนเข้าไปเซเว่นน่าจะเจอหน้าผม
ครับผม อืม
กินยัง
กินแล้ว
กินกินชิวๆเหรอ
กิน
แด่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  โอเคครับผมงั้นตัดไปก่อนดีกว่าครับผมก็บ๊ายบายครับผมเจอกัน
โอเค ครับ บ๊ายบายครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะฮะ
ครับผมสีแดงปุ่มใหญ่ๆครับ
เพราะเชื่อว่าความรักที่ฉันตามหา จะเร็วจะช้าจะมายากเย็นเท่าไร ฉันก็พร้อมยอมเจ็บช้ำจะทำให้มีความหมายเพราะเชื่อว่าตอนนี้ในโลกใบนี้ต้องมีสักคนที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจ แม้จากนี้ในสุดท้ายจะพังทลายก็ยอมฉันพร้อมอยู่แล้ว No.